สวัสดีพี่น้อง เด้อนี่ข้าวปุ้นพี่น้อง นี่สิกินข้าวปุ้นนี่นะนี่โอ้ยเบิ่งเด้อครับเป็น เมียเอามาฝากเมื่อวานนี้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แข็งหมดเลยว่ะโอ้ย ถั่วงอก งามๆแต่แซ่บ หอมหอมหอมโอ้ยผักหอม หอมงามพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งน้ำก่อนเด้อ เป็นยังไงน้ำนี่ โอ้ยน้ำปลาพี่น้องขอบคุณน้ำปลา เอ๊ะ น้ำปลา บ่ได้มีอันตีนไก่ได้น้ำปลาแท้ๆได้นี่เห็นบ่นี่ น้ำปลา คุณน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลานิลนั่นแหละ นี่ขอบคุณโอ้เพิ่นมาให้หลายแม่ป้า เจ้าของห้าน ห้านอาหาร เมียไปเฮ็ดอยู่ห้านอาหารนะ เพิ่นให้เอามากิน บ่แม่นให้มากินหรอก เพิ่นเอาฝากเมียมาให้กิน เออ มีหยังแหน่นี่ โอ้หลายหัวเว้ย สามหัวพอแล้วล่ะ บ่เบิดดอก นี่ นี่ โอ้มีเผ็ดเอง เผ็ดวะนี่ โอ้พี่เผ็ด หมดเผ็ดพี่น้อง เอา โอ้มีอย่างข้างลุ่มนี่ โอ้เหยื่ออยู่ข้างลุ่ม อ๋อ เหยื่อ เหยื่อข้างลุ่มมีเหยื่ออย่างนี้ ถั่วแน่ กะหล่ำแน่ อาน่า ดอกกล้วยแด่พี่น้อง โอ้คักเว้ย ยุบใส่ก่อน คักๆพี่น้อง ได้สองคาบ เต็มถ้วยเลยเพิ่นให้มาหลาย เต็มเต็มถ้วย สิกินข้าวปุ้นมื้อนี้พี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำปลา แซ่บๆเลย สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็สิมากินข้าวปุ้นพี่น้องนี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้องวันนี้กินข้าวปุ้นแบบว่า เพียวๆเลย บ่มีผักบ่มีหยังเลยมื้อนี้เพียวๆพี่น้อง เลิกงานมาใหม่ๆมื้อนี้ก็ หาก็เลิกงานมาพี่น้อง ส่วนเมียนั่นไปเวียกแล้ว ข้าวปุ้นเพิ่นเอามาต้อนเมื่อคืนนี้นะแม่ป้าเจ้าของห้าน ร้านอาหารนะ เพราะเมียข้อยเฮ็ดอยู่ร้านอาหาร เพิ่นเอามาต้อน เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นบอกว่าเอามาต้อนเอามาต้อน มากินข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันพี่น้อง เออ ยังบ่ทันได้กินเทื่อนี่ ยังบ่ฮู้ได้นี่ว่ารสชาติเป็นจั่งใดเทื่อ ยังบ่ทันได้กินเด้อพี่น้องเด้อ เออ จักสิเผ็ดหรือเค็มสิจืดหรือจางยังบ่ฮู้เทื่อ เดี๋ยวซิมมันก่อนซิมมันก่อน แซ่บๆ ใส่เหยื่อหยังนี่เหยื่อน่ะดอกกล้วยแหน่ กะหล่ำแด่ แล้วก็ ถั่วอันอันถั่วดินอัน อิหยังวะ ถั่วงอกอืมถั่วงอกลืม หลงพี่น้องหลง ชิมก่อน อืม ใครก็ไม่ดีดปากอยู่พี่น้องอืม มาเด้อ ครับเผ็ดเหรอ อืม ครับ ดูข้าวครับ อืม จะมาเล่า เรื่องอย่างให้ฟังดีวะกินข้าวปุ้นเนี่ย เออ เล่าเรื่องว่าอันตอนสุดท้ายเนาะเคยเล่าเรื่องว่าว่า ทางที่บักสอนเอาเมียอยู่ใส่นะ เอาเมียมาตะลาวเนาะที่เล่าเรื่องเอาเมียมาตะลาวให้ฟัง ข้อยอยู่อเมริกา อ่าน่ะพอดี ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มเนาะ เมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย อืม เป็นหนุ่มอยู่ พอดี บางรู้จักเมียได้จังไดเนาะ คือจังซี่ สมัยนั้น สิบห้าปีที่แล้ว พอดีนะ เมื่อนั้นมีคอนเสิร์ตเนาะ คอนเสิร์ตอยู่อยู่เมืองนี่แหละอืม ที่ค่อยไปเล่นคอนเสิร์ตมา ไปเล่นคอนเสิร์ตมา เลิกคอนเสิร์ตมาก็สามสี่โมงเช้าเนาะมาฮอดเฮือน นี่มาฮอดเฮือนแล้วก็ ทางไหนล่ะ หมู่โทรมา เราเรื่องว่า คือฮู้จักกันได้ก่อนเนาะอืม เพิ่งค่อยกับเมียค่อย บ่ทันได้เป็นแฟนกันเทื่อพี่น้องแต่ฮู้จักกันอยู่ ส่วนแฟนเพิ่นนั่นก็ล้มกันในทางโทรศัพท์นั่นแหละอืมบ่เคยเห็นกันดอกสมัยนั้นมันใช้โฟนแบบว่า ยังบ่ทันสมัยอืมบ่คือสมัยนี้เปิดขึ้นมาก็เห็นหน้ารถสมัยนั้นยังบ่เห็นหน้าอ๋อ เอ๊ ปีนั้น เมื่อสิบห้า สิบหกปีที่แล้วนี้ ที่เขาไปเล่นคอนเสิร์ตกลับมา มาแล้ว ดับโทรศัพท์ปิดเครื่องนอนแล้วพี่น้อง เมื่อยเลยมาฮอดบ้านเยอะ สิบโมงตื่นสิบโมงเช้า บ้าตัวเสียงคุณด่า ในโทรศัพท์ฝากข้อความไว้มีแต่ด่าทั้งนั้นเลย ว่าเป็นอีหยัง <coughs> โอ้ย ว่าตัวคือบ่เปิดโทรศัพท์ ฮู้บ่มีเรื่องมีราวว่าซั่นอ้าวใครมีเรื่องมีราวเนาะ เดี๋ยวโทรกลับคืนกับเจ้า อีว่าเฮ้ย หมอนั้นไปเที่ยวคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่รถชนตายแล้วว่าซั่นอ้าว ตายจังได๋วะแกก็เมื่ออยู่ว่ะก็ว่าจังซี่แหละเพราะว่าซื้อไข่อยู่เด้ว่ะ เราซื้อไข่ อันน่ะกับอันตำบักหุ่งอยู่เด้ว่ะสิไปกินนำกันว่ะ อืม นัวว่ะ มึงบ่เชื่อว่ะหมอ หึเชื่อจังไดวะเห็นอยู่เมื่อคืนนี้ว่ะ มึงมากางจ้องซอยแดกว่ะ ว่าความจริงคือว่าโอ้ยเพิ่นก็มันยาก เฮ้ยไปเบิ่ง ไปเบิ่งแมทอีหลีพี่น้อง หมอที่ไปเล่นเบิ่งคอนเสิร์ตนำหันเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุรถชน อืมเสียชีวิต บัดนี้คนที่เว้าจังซี่ว่าเมียข้อยเลยเป็น เป็นแฟนเพิ่นอืม ข้อยโทร ต่อมาละ หมู่ หมู่ฮู้อยู่แล้วว่าข้อยบ่มีผู้สาวอืม จากแฟนเพิ่นตายนะ ผู้บ่าวเมียข้อยนะผู้บ่าวแฟนเพิ่น ตาย ตายแล้ว เพิ่นบ่มีคนล้มอืม ที่หมู่ข้อยล่ะสงสารเพิ่นหาหมู่ โทรไปกวน เออหมู่ข้อยเอาเบอร์โทรศัพท์ เมียนี่นะ ให้ข้อยก็เลยโทรไป โทรไปก็แนวคนกวนประสาทอยู่แล้วพี่น้องโอ้ยคนกวนเนาะ อืม ผิดกันคู่มื้อพี่น้องโทรศัพท์ไปหาอืม เฮ็ดยังไงเฮ็ดไปเฮ็ดมายังไงฮะ เป็นแฟนกัน อืม ล้มจนให้เราเศร้า เศร้าปีปลายพี่น้อง ปีปลาย แล้วก็ ก็เลย จีบเพิ่นบัดน่ะ
I went like
อืมเพิ่นก็โอเคนำ พอดี ฮอดโอ้โดนเติบได้ปีปลายสองปีพู้นนะแต่ปีสองพันสาม จนปีสองพันห้าพี่น้องสองปี พอดี ปีสองพันห้าข้อยละไปไปหมั้นเพิ่น อืม ไปหมั้น คือเว้ามือไปหมั้นให้ฟังบัด ไปฮอดเมืองลาวเนาะ ตอนปีสองพันห้าไปหมั้นเมีย เอาเครื่องบินฮอด เดินวัดไตเนาะเวียงจันทน์ โอ้ยทางนี้บ่ ทางที่เขาออกไปเพิ่นก็มารับ มารับแล้วคนบ่เคยเห็นกันจักเทื่อพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยเห็นเลาจักเทื่อ เลาก็บ่เคยเห็นข้อย อาจจะได้ยินจากคนอื่นเว้าว่าข้อยเป็นคนแบบใด เห็นแต่หมู่ หมู่บอก เราเป็นคนแบบนั้นเด้อลักษณะแบบนั้นเด้ออืม ข้อยเอาย่างออกไปข้อยก็พายกระเป๋าพู้นแหล้วเนาะ พายกระเป๋า กระเป๋าข้อยก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมีแต่อันพาสปอร์ต แล้วก็หนังสือเพลงเพราะว่าข้อยเขียนเพลงตอนนั้น เนี่ยข้อยเขียนเพลง เอาเนื้อ กระเป๋าเครื่องบ่เห็น แล้วก็ย่างออกไงซอกกระเป๋าเครื่องบ่เห็นย่างออกประตู แล้วคนบ่มีพี่น้องเนาะ อยู่เมืองลาว ไผสิมารับล่ะ บ่มีคนมารับแล้วมีแต่เพิ่นแหละ ข้อยก็ คนจนออกไปเบิดแล้วข้อยก็ย่างซอกลวกคุ้นงวกขี้ซอก เพิ่นเลยเอิ้นมาว่าทางนี้ว่าซั่นเด้เมียข้อยนี่นะ ตอนนั้นเพิ่นเป็นสาวอยู่เพิ่นมารับอยู่เด้อ ข้อยได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้นแล้วเพิ่นก็กวักมือวับๆๆๆ ข้อยย่างมา ใส่กระเป๋าเพิ่นว่าเมียว่า ตอนยังบ่รู้จักกันเด้พี่น้องใส่กระเป๋าเพิ่นว่า กระเป๋าเสียว่ะ อืม ไปพบกันครั้งแรกพี่น้อง กระเป๋าเสีย เด้อ เมื่อ มือเฮือนเรา มือเฮือนเรากับ ไปอาบน้ำอาบหยังกับบ่มีเครื่องนุ่งแล้วเนาะ ก็นึ่งเครื่องตัวเก่าอีกพี่น้อง เพราะว่ากระเป๋าเสียเนี่ย ก็ไปตลาดซื้อเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าของนะ ตื่นมา แรงๆมาแล้ว พอเท่ามา พอเท่ามาแต่การมาแต่งาน เพิ่นละชวนไป ไปสวนบ่อนะเบิ่งหนองปลาครับ เรียกก็เลย เบิ่งหนองปลา งามงามเมืองสวนเพิ่น หมากไม้หมากกอกเต็ม เห็นแล้วอยากไปอยู่พุ่นแล้วตอนนั้น อยากไปอยู่ของเรา ธรรมชาติงาม ก็เลยไปฮอด ทางที่ฮอดสวนเพิ่นเนาะ คนเผ่าคนชนเผ่าคือสิแม่นเผ่าม้งนั่นล่ะเบิ่งทรง เขาเจ้าดังไฟเนาะตามพิธีว่าคนบ้านนอก ตอนเขาเมื่อมัน เดือนสิบสองเนาะ เย็นเนี่ย เขาเจ้าดังไฟผิง เฮ้ย ค่อยละว่าแหละโอ้ยย่านเด้ว่ะ ย่านไฟไหม้เฮือนเด้ว่าดังไฟแบบนี้ว่ะ ย่าน เว้าอยู่เบิดแรงหนึ่ง ออกมาก็ยังเห็นไฟกองนั่นอยู่ เพราะว่าเขาบ่เคยเห็นนะ บ่เคยเห็นคนดังไฟที่ใกล้ใกล้กับอันน่ะเฮือน เฮือนเขาเจ้าก็ มุงหญ้าคาหั้นนะ ข้อยละย้านลมหัวกุดนะหอบเอาไฟนั่น ขึ้นไปเฮือนเขาเจ้าหั้น ข้อยเว้าอยู่นั่งรถกลับบ้านมาก็ยังเว้าอยู่นะ อืม นั่น มาฮอดเฮือน มาฮอดในเมืองอ่ะกลับมาฮอดในเมือง หลังจากไปสวนมา นี่มาฮอด พอเขาว่าพาไปกินข้าวอยู่แคมป์ของเนาะครับ พอดีก็ไปกินข้าวอยู่ห้านอาหารอยู่แคมป์ของนะไปกินแล้วก็มีครอบครัวตัวเองครอบครัวของเมียแหละมากินข้าวกินน้ำอืมเพิ่นสิเปิดเผยใหม่มาเอิ้นกันมากินข้าวร่วมกันอันนี้มาเฮือนครับมาเฮือนเลยตกกลางคืนประมาณตีหนึ่งพี่น้องบ่ายโมงเช้ากลางคืนน่ะตีหนึ่งนะเสียงขึ้นเอิ้นอ้ายเมียละเอิ้นเคาะตู้แจ๊กแจ๊กแจ๊กว่าซั่นแจ๊กเอ้ยแจ๊กลุกลุกลุกนะเคาะประตูจนที่พังเขาก็นอนเนาะเขาเมื่อยตอนนั้นบ่ทันบ่ทันได้อยู่นำกันเด้เมียหาก็เห็นกันมื้อแรกเนาะบ่ได้อยู่นำกันเด้เพิ่นก็นอนอยู่กับกับหลานเพิ่นเมียฮะพอดีเพิ่นก็มาเคาะตู้เฮ้ยเปิดตู้แม่เปิดตู้แม่ว่าซั่นแล้วก็มาเปิดตู้อ่ะเปิดตู้แล้วบัดนี้แม่นหยังล่ะไอ้วงวะแม่นหยังอ่าพอดีไอ้วันว่าพอดีอ้ายเราอีกผู้หนึ่งชื่อวันนะว่าไปน้องเขยน้องเขยว่าซั่นเอิ้นน้องเขยบ่ทันได้เป็นหยังกันเด้อมาพี่มาพี่ไวๆๆๆๆว่าซั่นขนของไว้ขนของว่าซั่นเอ้าแม่นหยังว่าซั่นไฟไหม้บ้านว่าซั่นห้วยบ้านไผบ้านเฮานี่ว่าว่ะเอออละฮุกอละเวงเลยพี่น้องไฟไหม้บ้านเออข้อยก็เฮ็ดหยังบ่ถูกข้อยก็ไปเอาแต่กระเป๋าพาสปอร์ตและอันแนวสำคัญข้อยก็มาพายไว้เนาะกระเป๋าพาสปอร์ตอืมกระเป๋าพายกระเป๋าเพราะว่ามีพาสปอร์ตอยู่หั่นดีเรียบร้อยแล้วก็วันนี้อันแม่เฒ่าน่ะเลอะไหลอยู่แล้วตอนนั้นบ่ทันได้เป็นแม่เฒ่าเนาะแม่ของแฟนแม่ของเมียนี่ซอยแหน่ซอยแหน่ว่าซั่นมาเอากระเป๋าเงินแม่ให้แหน่ว่าซั่นโอ้ยกระเป๋าเงินพี่น้องคิดเบิ่งเอาว่ากระเป๋าเงินหามสองค่อยถือกระเป๋าเงินหามสองคนนี่นะแล่นได้แล่นไปอยู่ทางออกหน้าบ้านแต่บ่ได้ไฟไหม้เฮือนแม่เฒ่าเด้บ่ได้แม่นเด้ไฟไฟหันไหม้ไหม้เฮือนข้างๆเขาเจ้าแปลงรถเขาเจ้ามีรถบัสรถเมล์นี่นะสี่คันเนาะอยู่เฮือนหลังนั้นแล้วก็รถน้อยเนี่ยรถใหญ่เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดอูนะอยู่เฮือนอันอยู่เฮือนหลังนั้นนะเป็นอูรถเลยนะอืมเออเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋บ่ฮู้ล่ะไฟไหม้รถไฟไหม้รถแล้วไหม้เบิดไหม้เฮือนไหม้หยังนะก็ใกล้ๆกับเฮือนแม่เฒ่าไฟไหม้เบิดเฮือนนั่นเออโชคดีพอดี มันบ่ได้ลามนะโชคดีว่าไฟบ่ได้ลามพอดีรถดับเพลิงมันหยังก็เข้ามามันหยังซี้นะ ข้อยหั้นโจมเงินแม่เฒ่าที่เป็น เป็นกระเป๋าใหญ่ๆนะพี่น้องเงินกีบนะ เพราะว่าหลายขนาดได้เงินกีบนี่ เต็มกระเป๋าใหญ่ค่อยเอาไปผู้เดียวแล่นไปอยู่ข้างหน้าทางประตูออกเป็นมันมีจะมีตังจะมีแป้นมาอยู่หันเนาะก็จะไปนั่งอยู่หันกับกับเมียข้อยตอนนั้นยังเป็นแฟนกันมื้อแรกเลยนะ มื้อแรกที่เจอกันแล้วก็ ตกกลางคืนมาก็ได้หอบของแล่นนะเออ ส่วนแฟนข้อยนี่พยายามสิเพิ่นเพิ่นสิไปเอาเสื่อนอนเนาะเสื่อ เป็นเสื่อใหญ่ๆที่เราซื้อมันนอนหั้นนะโอ้ยบักหนักเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นพากันหามออกมา เพิ่นว่าหากะซื้อว่าซั่นอ้าวพากันหามหามออกมาฮอดกลางเดิน พอดีรถดับเพลิงเขาบอกว่ามอดแล้วไฟว่าซั่นอืมไฟมอดแล้ว พอดีไฟมันมอดเบิดดับเพลิงเข้ามา สามสี่ คันเขาเจ้าก็มอดได้ หรือดับไฟได้ มันก็ได้ลุกไปใส่เนาะมันก็ อันน่ะ มีแต่ไม้แต่บ้านหลังนั้นแหละอืม เพราะว่ามันติดกันกับเฮือนไม่เท่าเด้ นี่ หลังจากอัน หลังจากไฟดับลงเนาะ โอ้ยยกเงินมือหาเฮือนคืนแล้วบัดนี้ กระเป๋าใหญ่นะพี่น้องคอยยกมาได้จังได๋โหบัดเอาไปเอาไปบ่ได้จะหามสามพี่น้องกระเป๋านะกระเป๋าเงินกีบเด้มีแต่เงินกีบ เออ เต็มเลย นี่ หามสามคนอืม เอาเงินไปไว้คืนอืม นี่ก็เป็นประสบการณ์ไปเอาเมียพี่น้องแล่นหนีไฟย้อนว่าตัวเองมัน ยามกลางเว็นหันท่วงแล้วก็ย้านอีกพี่น้องย้านย้านหลายย้านไฟนะไปสวนเพิ่นพาไปสวนจะไปเห็น ชนเผ่าคนม้งนะเขาเจ้าดังไฟฝิงนะฝิงหนาวกันหนาวนะโอ้ยข้อยย้านแท้ย้านว่านะข้อยว่าข้อยว่าโอ้คือย้านแท้มื้อนี้ย้าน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  ตกกลางคืนมาโลด ได้พากันแล่นหนีไฟพี่น้องโอ้ย เป็นครั้งแรก ที่ไปเอาเมีย ข้อยคิดว่าแต่ละคนเอาเมียนี่ก็คือสิ บ่คือข้อยดอกก็สิมีหลายคนที่ไปไปเอาเมียเมืองลาวนะแต่ว่าก็คือสิบ่มีประสบการณ์แล่นหนีไฟคือข้อยดอกพี่น้องหอบเงินแล่นหนีไฟหอบเงินกีบพี่น้อง กระเป๋าใหญ่ๆนี่แล่นได้สบายเลยเออตอนมามาบ่ได้หามสามพี่น้องมีน้องเมียแน่แล้วก็เมียเออตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่ได้พบสิไปหมั้นเมียเด้เออ มื้อคืนแรกเลยล่ะเจอแบบนั้น อ้าว่ะ คักหลาย ประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นกับตัวเองพี่น้องแบบว่า บ่คาดฝันไฟสิไหม้เรือนข้างๆบ้านแล้วก็ได้หอบกระเป๋าแล่นนะกระเป๋าเงินหนักๆนี่ค่อยเอาไปได้บัดกลับคืนมาไปบ่ได้หลังจากเขาเจ้าอันน่ะดับไฟแล้วล่ะโอ้ย เอานี่ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องเป็นเรื่องแท้จากชีวิตตัวเองตอนไปมั่นผู้สาว ไปมั่นเมียนี่แหละเมียคนนี้แหละอืม เมื่อสิบห้าปีที่แล้วนี่ปีสองพันห้าพี่น้องเอ๊ะ เดือนสิบสองปีสองพันห้ามื้อนั้นได้แล่นหนีไฟอืมเอาก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อวิพี่น้องเอ้ยบ่มีอีหยังลงดอกแล้วก็บ่มีอีหยังให้ความรู้อีหยังทั้งนั้นแหละมีตั้งแต่อันน่ะการดำรงชีวิตเป็นอยู่ของตัวเองนี่ละเอาแล้วสิตติดตามตอนต่อไปว่าอันสิเราหลังจากอันน่ะแล่นหนีไฟแล้วสิเป็นจังใดติดตามติดตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อโอเคเนาะบ๊ายบายขอขอบใจหลายๆ